สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้พิมพ์ภัทราก็ได้มีการสั่งนะคะ ก็คือเป็นไร่อ้อยที่ไร้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกัน พร้อมปัจจัยอื่นๆด้วยนะคะ และก็สถานการณ์ราคาอ้อยด้วยสำหรับสถานการณ์อ้อยและน้ำตาลทรายฤดูกาลผลิตนะคะ ก็คือปี หกเจ็ดทับหกแปด นอกจากจะผลิตอ้อยที่และก็น้ำตาล ซึ่งก็เป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อย โรงงานน้ำตาล และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารอนะคะ อีกสิ่งที่ทุกภาคส่วนจับตาก็คือสถานการณ์อ้อยไฟไหม้นั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล น้ำตาลทรายก็คาดว่าฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ไทยจะมีผลผลิตอ้อย เก้าสิบสอง ล้านตันนะคะ ซึ่งจะมีการเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับฤดูการผลิตปีที่ผ่านมาที่มีปริมาณอ้อยเพียง แปดสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านตันนั่นเองค่ะ ทำให้บางฝ่ายกังวลถึงสถานการณ์ของอ้อยไฟไหม้ในปีนี้ ประเด็นนี้นะคะ พิมพ์ภัทรารักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมให้ข้อมูลว่าฤดูการผลิตอ้อยปีนี้นะคะ ได้เน้นย้ำให้สอนมุ่งเน้นนโยบายการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะเกิดขึ้นจากการเผาอ้อยนั่นเองค่ะ เน้นย้ำมากเลยนะคะ และก็รวมทั้งตระหนักถึงความยั่งยืนในการดำเนินอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ให้เป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย และก็โรงงานน้ำตาล บนพื้นฐานของการไม่สร้างผลกระทบต่อประชาชน สังคม และสิ่งแวดล้อมค่ะ แนวโน้มอ้อยไฟไหม้ลดลงนะคะ โดยสอนจะมีมาตรการส่งเสริม และกำกับดูแลเพื่อลดการเผาอ้อยนั่นเองนะคะ ปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการและพฤติกรรมการเผาอ้อยมาตัดอ้อยสดแทน รวมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และก็ให้กระตุ้นให้เกิดการรับรู้ข้อเสียของการเผาอ้อยด้วย ร่วมกันเฝ้าระวังและสวัสและการสกัดการลักลอบเผาอ้อยด้วยค่ะ พร้อมทั้งนะคะให้การสนับสนุนแก่ประชาชนหรือว่าเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ไม่เผาอ้อยก่อนนะคะ หลังจากการเก็บเกี่ยว และผลักดันให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการตัดอ้อยสดนั่นเองค่ะ ซึ่งสอนเองคาดว่าสถานการณ์อ้อยไฟไหม้ในฤดูการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จากฤดูการผลิต หก หกหกทับหกเจ็ด ที่มีปริมาณอ้อยเข้าหีบ แปดสิบสอง ล้านตันนะคะ อ้อยสด ห้าสิบสอง ล้านตันก็คิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อ้อยไฟไหม้ ยี่สิบสี่ ล้านตันคิดเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ พิมพ์ภัทรานะคะก็ได้กล่าวไว้สำหรับ ห้า มาตรการลดปัญหาเผาอ้อยนะคะ ก็มีการระบุว่าทั้งนี้สอนจะเดินหน้า ห้า มาตรการที่สำคัญ เพื่อเป็นการลดปัญหาการเผาอ้อยนะคะ ก็สรุปได้ ห้า มาตรการดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ร่วมกับธกส.ส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย เข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ ให้สามารถจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรมาใช้ในไร่อ้อย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยและแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตั้งแต่ปี ห้าเก้า จนถึงปัจจุบัน โดยผู้กู้นะคะจ่ายดอกเบี้ยในอัตรา สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รัฐบาลชดเชย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และธกส.รับภาระส่วนที่เหลือค่ะ สอง จัดหาเครื่องสางใบอ้อยนะคะ ให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยยืมใช้งาน จำนวน สองร้อยแปดสิบแปด เครื่อง ซึ่งจะทำให้การตัดอ้อย อ้อยสดสามารถทำได้อย่างรวดเร็วขึ้น และก็สะดวกขึ้นค่ะ สาม นะคะ ร่วมกับกรมศุลกากร กระทรวงการคลัง และยกเว้นอากรนำเข้าเครื่องจักรการเกษตร ก็อย่างเช่นรถตัดใบอ้อยนะคะ คือรถตัดใหม่ที่มีขนาด สามร้อย แรงม้าขึ้นไปค่ะ เครื่องกวาดใบอ้อย แล้วก็เครื่องอัดใบอ้อยนั่นเองค่ะ สี่ นะคะ ดำเนินการร่วมกับกระทรวงพลังงานในการรับซื้อพลังงานชีวมวลที่ผลิตจากใบและก็ยอดอ้อยนั่นเอง ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่ใบและก็ยอดอ้อย เพื่อส่งเสริมการตัดอ้อยสด และก็ลดการเผาอ้อยก่อนหลังการเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ และมาตรการที่ห้านะคะ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ในการดำเนินการตามมาตรการส่งเสริมการลงทุน เพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม กรณีโรงงานน้ำตาลที่ลงทุนเครื่องจักรกลการเกษตร ให้กับกลุ่มเกษตรกรไร่อ้อยนะคะ ก็อย่างเช่นรถตัดอ้อย เครื่องอัดใบอ้อย เพื่อสนับสนุนลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากภาคเกษตรค่ะ สามารถยื่นขอรับการส่งเสริมนะคะ การลงทุนเพื่อขอรับสิทธิและก็ประโยชน์ในการยกเว้นภาษีได้ นิติบุคคลในสัดส่วนไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนค่ะ และระยะเวลา สาม ปีนับจากวันออกบัตรส่งเสริมนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือการลดนะคะ การเผาอ้อยนั่นเอง ซึ่งในปีนี้ก็ขอความร่วมมือและก็ให้เป็นศูนย์นะคะ สำหรับการเผาอ้อยค่ะ